สวัสดีค่ะ พี่น้องทั้งหลาย วันนี้พี่น้อยก็จะมาไทยเบิ่งไอ้มาเบิ่งผักพี่น้อยจ้ะมื้อนี้ ผักไอ้ ผักกระถินจ้ะ ผักกระถินพี่น้อยปลูกเอาไว้เบิ่งมันกันเนี่ย กำลังงามเลยจ้ะ นี่ว่าจ้ะ กำลังแตกอ่อนๆนี่ใกล้จะได้เก็บกินแล้วเด้ นี่จ้ะ แล้วกำลังแตกยอดอ่อนๆออกมา ผู้ใดมีหอยไอ้นางรมมาเอาผักกระถินบ้านพี่น้อยเด้อจ้ะ ไปกินกับหอยนางรมเด้อจ้ะ กำลังงาม งามบ่จ้ะ ในกระถางมันกำลังแตกยอด คันแตกขึ้นมาพร้อมกันนี่เก็บกินบ่ทันเลยจ้ะหลายอยู่เด้ มันดอกไม้พี่น้อยตั้งต้องมองนี่ ดอก เบิ่งดอกกุหลาบพี่น้อยจ้ะมันบานแล้ว ฮะงามบ่ กุหลาบมันออกเป็น เป็นพุ่มเป็นพุ่มเด้จ้ะ แล้วมันก็หอมหอม อันหนึ่งเหี่ยวไปแล้ว งามค่ะกุหลาบอันนี้ หอมค่ะหอมดอกหอม เบิ่งกระถินต่อจ้ะ จ้ะกำลังแตกคือกัน นะจ๊ะ โอ้ยยอดอ่อนๆเลยจ้ะนี่ล่ะกำลังกินเลยนี่ กินกับหอยนางรมเด้อจ้ะเด้อ เจ้าพี่น้อยบ่มีหอยนางรมจ้ะ มีแต่หอยแมงภู่ ตามซุปเปอร์แหละจ้ะ นี่เลยจ้ะ งามคัก กำลังติดหน่วย กำลังติด เป็นหน่วยน้อย ยายเปียนนี่ลูกลูก หน่อยออกมาแลนก็ลูกจ้ะ หอบแหกแหก มาแลนกับว่าแลนซื่อๆเด้ได้ผักกำหนึ่ง แลนไปแลนมาเห็นผักก็แวะเก็บผักจ่อย ได้แนวกินสับเฮ้ยบ่มาแลนให้เสียเที่ยวเลยจ้ะเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้นะ วันนี้อากาศบ่ดีจ้ะ ฝน ฝนลิ่น พี่น้อยหอบเลยจ้ะหอบ หอบปุยุอะยะ พี่น้อยเห็นแลนแล้วพี่น้อยก็หอบ มื้อนี้บ่มีแดดเลยจ้ะมื้อนี้ เฮ้ย มีถึงได้ได้ ต้นไม้เด้บ้านพี่น้อย ได้พักแล้วบัดนี้บ่แลนเด้บัดนี้ <laughs> ได้พักแล้วก็จะกลับไป กลับบ้านตัวบัดนี้ พุ่นน่ะ ซ้ำนี่ก็มีแห้งเด้จ้ะ <laughs> ได้ซ้ำนี่ก็มีแห้งเด้คนเฮาเนาะ พี่น้อยบ่มีไอ้ผักกูดกินน้ำเขาดอกจ้ะ แต่ว่าต้นเฟิร์นนี่หลายคัก มันแต่มันใหญ่หมดแล้วล่ะจ้ะ หลายหลายเลยจ้ะ ถ้ามันกินได้นี่พี่น้อยก็ว่าคือสิบ่อึดผักกินดอก หัวงอกเกินบ่จ้ะ <laughs> เดี๋ยวอันนั้น สิไปซื้อไอ้ ซื้อครีมนวดผมก็ว่ามันหมดแล้วจ้ะครีมอันมาหมักใส่กับไอ้กาแฟแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองที่พี่น้อยสิหมัก เนาะจ้ะเนาะ แต่เบิ่งว่า มันสิติดบ่ โอ้เดี๋ยวพี่น้อยแล่นต่อก็เด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวพอกัน จุ๊บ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 จ้ารักนะทุกทุกท่าน แล่นไปแล่นมามาเห็นดอกไม้งามจ้ะถ่ายให้เบิ่งอีกแล้ว ดอกกุหลาบอันนี้ดอกกุหลาบน้อยๆ หอมหอมเป็นตาไน นะ หอมค่ะ มันบ่คือดอกอยู่บ้านพี่น้อยเด้บ้านพี่น้อยมันดอกใหญ่กว่านี้แล้วก็หอมเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ดอกน้อยค่ะ ก็หอม หอมคักก็อันนั้นอยู่บ้านพี่น้อย อันนี้บ่เป็นบ้านพี่น้อยเด้อจ้ะบ้านผู้อื่น มาถ่ายเอา นั่นน่ะงามบ่จ้ะ งามเนาะ